ถ้าคุณแม่ทำอะไรฉัน ฉันจะทำกลับ แล้วจะทำให้รุนแรงกว่าที่คุณแม่เคยทำกับฉันแน่นอน
ปากดีนักนะ
ฉันเตือนแล้วนะ
พอเถอะค่ะ ถึงคุณแม่จะไม่ใช่คุณแม่สามีของคุณแล้ว แต่คุณก็ไม่ควรทำแบบนี้
เธอแน่ใจเหรอ ว่าเธอคิดอย่างที่พูด
ตอนนี้ฉันคิดอยู่อย่างเดียว คุณนัดคุณอาคราวไปเจอทำไม
ฉันอุตส่าห์เลี่ยงไม่ตอบคำถามคุณแม่แล้วนะ เพราะกลัวว่าเธอจะรับไม่ได้
ฉันจะรับได้หรือรับไม่ได้ แต่ฉันอยากรู้ความจริงมากกว่า
เอาเป็นว่าผู้หญิงกับผู้ชายที่อยู่ในโรงแรมกันสองต่อสองเขาจะทำอะไรกันล่ะ
ไม่จริง อาคราวไม่มีทางฝ่าฝืนคำสั่งฉัน แล้วกลับไปกินของเน่าๆอย่างแกหรอก
ฉันอาจจะเป็นของเน่าสำหรับคุณแม่ แต่อาจจะเป็นของอร่อยสำหรับอาคราวก็ได้นะคะ